สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาตำบักยมค่ะพี่น้อง จริงๆ เราต้องใส่พริกแข็งเด้อค่ะ พริกแข็ง แต่พอดีพริกแข็งบ่มีกะได้พริกสด ใส่กระเทียมเนาะค่ะ ตำบักยมคิดอยากอากาศร้อนๆ จั่งซี้ค่ะ ตำมะยมก็คือสิแซ่บคัก อากาศร้อนๆ อยากกินเปรี้ยวๆ แต่ว่าตำบักยมก็ต้องใส่กะปิด้วยค่ะ ใส่กะปินะคะ เตรียมกะปิ นี่กับใส่กะปิ ใส่ปลาร้า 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 ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะ น้ำตาลปี๊บ นี่ตำพริกแล้วก็เอาบักยมลงอะค่ะ ยมลง ตำละค่ะ พี่น้องก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะ ตำแหลกๆ ใส่กะปิค่ะ ใส่กะปิลงไป กะปินี่สิไปซอยตัด ให้รสเปรี้ยวของมะยมเนี่ย ให้ลดลงค่ะ ใส่กะปิ เลยต้องใส่กะปิ ใส่น้ำตาล แต่รู้สึกจะอย่าง แช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้นานก็แข็ง เอาเป็นว่าใส่น้ำตาลทรายแดงแทนก็แล้วกันเนาะ ใส่น้ำตาลทรายแทนแล้วกัน 1 ช้อน ใส่ปลาร้า ใครจะใส่ผงนัวลงไปก็ได้เลยจ้ะ ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวด้วย เรียบร้อย โอ้ ใส่กะปิหลายไปแน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ดำปิดเลย ดำกะปิ ตำกินง่ายๆค่ะ เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้ะ ตำมะยมบายแอดมินจ้ะ แซ่บ เอาเวอร์ค่ะ ป่ะ ไปกินกันค่ะ มาจ้า มาจ้า แซ่บเวอร์ค่ะ อากาศร้อนๆ เหงื่อไหลไคลย้อยค่ะ ตำมะยม พี่น้องลองตำกินเบิ่งเด้อจ้า ตำง่ายๆ ถ้าผู้ใดมีปู ปูดอง หรือมะเขือคืนเนี่ย ใส่อีกก็ได้ค่ะ ใส่เพิ่มเข้าไป แต่นี่แอดเฮ็ดง่ายๆเนาะ ตำง่ายๆจ้ะ มะยมนี้ก็ได้มาจากน้องๆที่ทำงานขอเขามาเมื่อวันศุกร์ เสร็จแล้วก็มาตำกินค่ะ นึกอยากค่ะ โดนๆดอกจั่งกินค่ะ อร่อยค่ะ มา มาจ้า ลองทำกินดูนะจ๊ะ มา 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 ตำมะยมจ้า อากาศร้อนๆ ช่วงเที่ยงๆ